ครับวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นรถออฟโรดบ้าง เรามาเป็น Mazda บี ที เอล สิบ นะครับ คันต่อมาก็เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ คันต่อมาเป็น Caribbean นะครับ แล้วก็คันนี้เป็น Pajero Sport อีกคัน คันนี้เป็นวีโก้นะครับ เหมือนเหมือนวีโก้ทำเหมือนวีโก้นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นอืม Sport Rider เอช Fortuner ล้อเดิมด้วยนะต่างหากล้อแบบ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเอาเจ้ามาได้ แล้วก็มีอีกคันนึงเป็นคาริเบียนอีกคันนะครับ มันเป็นเล็ก มันก็เลยมาอยู่ตรงนั้นนะ ตรงจุดอันนะครับ จุดที่เราจะกางเต็นท์นอน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นไปช่วยช่วยเด็กกัน ระหว่างนี้เราจะเอาเจ้า นี่เอ็นอะเจ้ามาด้าบีทีเอสิบกันไป โอ้ยนะ ตรงนี้ลำบากลำบาก ติดติดติดปะโอ้ ตอนนี้ก็เป็นทางอยู่ตรงครับ ไม่รู้ว่าปาเจโร่หรือเจ้าวีโก้จะขึ้นได้เปล่า เออล้อเบี้ยวล้อเบี้ยว ไม่ล้อเบี้ยว ขึ้นแบบเฉียงเฉียงไม่ได้ ไม่ต้องไปอีกแล้วล้อมันไม่ตรงอ่ะล้อมันเบี้ยว อ๋อไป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 เนี่ยเปิดมาล้อแม่งเบี้ยวเลยโอ้โหยังไงวะ โอ้โห ซึ่งเราจะไปแบบ อันนี้เป็นทางโหดนะนะก็ตัดขึ้นเขานะ อันนี้ก็โหดนะครับ ถ้าเป็นรถเดิมๆนี่มันไม่ได้นี่เลย ก็โหดอันเนี้ย โอ้โห เออ เสียวเสียวเสียว เดี๋ยวมันคว่ำก็ถ้าเป็นเจ้าคาริเบียนคันเล็กๆคันนั้นนะก็ผ่านนะครับ ผ่านไปได้ อ้าว บี ที สิบ ใหญ่เกิน สงสัยต้องใช้แรงดัน อืม เออ ต้องนี่เนี่ยต้องอย่างนี้ เอาไม่ใช่ เอ้ย เอ้ย อย่างนั้นอ่ะ เออ ไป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 เอาจะไปดึงเบรกมือไว้ โอ้ยชนชนชน ชนไปไปชนกันชนแล้วไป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 โอ้ย รถบุกไปเลยกันชน เฮ้ยลังลากมันละกัน เอาแล้วจะไปใส่เบรกมือทำไมเลยโอ้ยโอ้ยลำบาก โอเค โอ้ยเดี๋ยวล้ม เออว่ะ อันนี้เราก็มีแต่ทำไมเราไม่ใส่ เฮ้ย อันนี้ก็โฟวินนะเนี่ยทำไมไม่ไป ต้องดันหลัง นี่เอ้ยโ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 อ้ยบักเนี่ยอะไรอะตัดอีกทางเหรอ มันมีสองทางเหรอฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งนี้ไปไหนวะขอลองดูก่อนไม่มันก็ตัดไปได้นะจริงๆอ่าอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว อ๋อ มันก็ตัดมาเหมือนกันได้นี่หว่า เออใช่ใช่มันก็ตัดมากันได้นี่ แต่เราว่ารถเราน่าจะไม่ไหวแน่ เรามาฝั่งนี้เขารู้กันฝั่งนี้มันมายังไงนะครับแป๊บนึงนะโอเคเราไปฝั่งนี้แล้วกันเพราะว่าฝั่งนู้นเราไปไม่ได้เนี่ย สำหรับรถออฟโรดแบบออฟโรดหนักๆจริงๆนะแต่ของเราไม่ใช่ออฟโรดนะ อ่ะก็คือเรามาแต่เราไม่ได้มารถไม่ใช่รถของเราด้วยซ้ำนะครับเพื่อนชวนมานะครับเราก็เลยต้องมานะครับ จริงๆเราไม่มีออฟโรดเลย แทบจะไม่มีสักคันนะครับ มีแต่พวกรถโฟร์วีมันจะแต่งกับรถ นี่มองมาตัดกันอย่างนี้แต่เราไม่ได้เอารถหนักขนาดนั้น โอ้ยเสาอากาศหักเลย โอ้ยลุยลุยแหลกเกินเสาอากาศหัก เอ้ยขึ้นอย่างนั้นแหละโอ้ยโอ้ย เอ้ยเสาอากาศหัก เอ้ยขึ้นอย่างไร โอ้ยกระโดดกระโดดโอ้ยโอ้ยกระโดดกระโดด โอ้ยโอ้ย มันกลับไปบ้านนี่ไอ้นั่นต้องไปเปลี่ยนกันชนใหม่แน่เลย โอ้อันนี้อีกทางนึงเหรอ มันมีอีกทางนึงเหรอ แล้วก็สำรวจดูนะครับ ตอนนี้นี่เสาอากาศหักไปแล้วโอ้โห วิอำพาน อำพานอย่างนี้ต้องใช้ความสามารถ โอเคโอเคไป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  โอเคไปไปต่อกันพอดีเมื่อกี้เพื่อนแจ้งเตือน ทางนี้เราไม่ดีเราไปอีกทางกันไม่ใช่อีกทางดิเป็นมุมกล้องมา ไป น้ำไม่ได้ลึกดีกว่า นี่เก็บตามต้นไม้เรา โอ้โห โอ้ยท่านผู้ชมแรงมาครับท่านผู้ชม อ่ะอันนี้ไม่ใช่โอ้โหที่โทษดีโทษดีครับ นี่มันอีกทางโอ้ยังไง โอ้ เมื่อกี้ก็ลึกเหมือนกันนะ แบบโอ้ยฝนตกด้วย ฝนตกด้วยว่ะ เจ๋ง อะไรอ่ะลวดหนามเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ เจ้าของรถงามมานี่ต้องซึมแน่เลย รถเละอันนี้อะไรอ่ะอ๋อโอ้โห เฮ้ย ทางนั้นนี่คือทางมันออฟโรดจริงๆ เดี๋ยวค่อยรอบหน้าแล้วกันรอบนี้เราขอไม่มา รอบนี้เราเป็นรถแบบแต่ถ้ารอบหน้ามีเออ รอเบี้ยวเลยเอ้าแต่มันมาทางไหนอ๋อนี่ไง เฮ้ย เลี้ยวเลี้ยวดิ โอ้ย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  จะพลิกคว่ำจะพลิกคว่ำล้มเน้น ล้มเต็นท์ เดี๋ยวเราเอาไปจอดก่อนเนี่ยครับคาริเบียนที่เราพูดอีกคันก็คือคันนี้นั่นเอง ซึ่งรถมันเล็กมากดูดิรถเล็กเราไปอีกคันกัน นี่นะครับเรามาเจ้า วีโก้ดีกว่าวีโก้สองจุดเจ็ดนะครับ นี่มันสองจุดเจ็ดได้ไงเนี่ย วีโก้มันก็มีสองจุดเจ็ดนะเสียงแบบ เสียงเบามากแต่เราไม่ พยายามทำเสียงเหมือนวีโก้มาแล้ว โอเคไป มาดีกว่าแต่ก่อน คันคันนี้เป็นรถเราพูดลืม ลืมมันเป็นรถเรา <laughs> นึกว่ารถใคร
ไม่เฉาก๊วยเดี๋ยวเจ็บอีก
จำว่าเป็นรถเราเมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยครับพอดีว่าพ่อผมมานี่เอาคุยกับแมว
รอมา
อันนี้รถผมเองนึกว่ารถใครรถผมเอง
หนึ่ง
เป็นวีโก้แชมป์นั่นเองเออมัน
ปากคนตัวจังอา
จริงๆคันนี้มันเป็นวีโก้ตัวแรกนะแต่ไปแปลงร่างเป็นวีโก้แชมป์ทำให้มันเหมือนวีโก้แล้วง่ายๆเอ้ยจะตกน้ำจะตกน้ำ ถ้าเหมือนวีโก้ มีแคลรี่บอยด้วย โอ้ยดัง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 เกินดังเกิน นี่นี่น้ำน้ำเดี๋ยวลงก่อนอุ้ยอุ้ยลึกลึกลึก แม่ตรงนี้ก็เกือบเป็นบ่อรักเพื่อนเลยนะ เป็นบ่อนะเป็นบ่อรักเพื่อนไปเลยนะโอ้ย ชนมันแหละ เอารถเอียงนี่เอ้ย ฮะ ล้อเอียงเหรอ โอ้เปิดมาก็เอารถเพื่อนล้อเอียงเลยอ่ะ โอ้ยใช่รถรถเรานี่หว่า ไอ้เปิดมานะไม่บีดีสิบโอ้เสียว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  นี่ไปเร็วๆ เอาไม่ไปเว้ย โอ้ย ไม่ บุบเลย วิโก้ฉัน ไม่ทำไมไม่ไปอ่ะ นี่ไปไปไปโอ้ย โอ้โหใช้เกมนี่ลำบาก เอ้ย ขับสองจะเปลี่ยนไปขับสี่ดีกว่า เอาแล้วเข้าไปแทรกเลยตรงนั้นอ่ะ โอ้โหนี่มันมันเป็นทางรับเพื่อนรับเพื่อนนี่หว่า โอ้ย ลำบากลำบากกว่าฝั่งนี้ เออ รถเอียงรถเอียง ต้องใช้วิธีเดิมด้วย วิธีเดิม ต้องไปใช้เว้ยโอ้ยเอียงเอียง ใช้วิธีเดิมมันก็ไม่ไปหรอก โอ้ยโอ้ย หรือบันไดไม่เป็นบันไดโอ้ บันไดแบบ พลาสติกไม่ใช่บันไดอะไรพลาสติกบันไดแบบเก๋ๆกากๆไม่น่ามาบันไดเราต้องเป็นบันไดพวกเหล็กนะเหล็กมันจะได้กันกัน ลำบากเนี่ยยกไปตรงนี้กัน เอ้ยเอ้ยอย่างนั้นแหละเออเออเออ เอ้ยดึงดึงดึงนิดนึง มันใช้ไม่ได้จริงๆมันต้องช่วยกันดึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยพังพัง เราก็ตัดภาพไปด้วยกันนี่มันลำบากเพียงมาแล้วนะอันนี้เนี่ย โอ้ยนี่ลำบากนี่ยกยกยก โอ
คนชั่วจังอาย
ย นี่ไงไปเร็วๆ ฝั่งนี้ เราไปสี่นี่เอลก่อนไง ทำไมเมื่อกี้เราไปใช้แบบอะไรกระชาก กระจอกมากเอ้ย เฮ้ยจำทาง แล้วก็เป็นแบบออฟโรดแต่ก็เสียตังค์หนักอีก เอาเสียงอะไรเสียงนก โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ แคบแคบบะไอ้แคบ บุบโอ้ยแคบบุบแล้วแล้วยังไง แคบบุบแล้วล้อเบี้ยวปะ ไม่เบี้ยวโอเคเสียใจเกือบเสียใจแล้ว โอ้ย โอ้ย มันโหดเลย ทำไม บี ที เอส สิบเราไปโคตรง่ายเลยแต่พอมาเป็นเจ้าวีโก้เนี่ยมันลำบาก นี่เรามาเป็นบรรยากาศภายในรถดีกว่า โอ้ยไอ้หินโอ้ยเรียบร้อยคว่ำ โอ้ยคว่ำโอ้โห ซิ่งเกิน โอ้ยคว่ำโอ้ เมื่อกี้ก็อาการน่าจะหนักสาหัสมากเลยนะรถคว่ำ ไม่รู้ถ้าผมลงคลิปไปแม่งจะมีคนดูเปล่าวะ ไม่ใช่ลงไปแม่งไม่มีคนเลยนะ อันนี้ก็เศร้าใจมากเลย เออผมก็งงนะว่าทำไมคนเขาชอบดูแบบคลิปที่มันเป็นคลิปเล็ก ไม่ได้ยาวมากแบบสั้นๆเนี้ยงง อุ้ยอันนี้ก็ลำบากนะอืม คลิปบางคลิปนี่แบบน้อยเลยอะ โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปต่อกันไม่ไม่พูดทำพูดทำทำเพลงกัน ไปดีกว่า นี่ครับเราถึงจุดลงน้ำแล้ว อันนี้เป็นบ่อรักเพื่อนไม่ใช่บ่อรักเพื่อนดิเป็นลำธารรักเพื่อนมากกว่า ไม่ใช่บ่อนะลำธารรักเพื่อนนะครับ เมื่อกี้ก็รู้ความมัน เดี๋ยวจะถึงบ่อรักเพื่อนจริง มันเป็นลำธารรักเพื่อน มันจะมีบ่อรักเพื่อน อ๋อเนี่ยไม่ใช่นี่ไงบอกรักเพื่อน รักเพื่อนจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปจิกกล้องกันโอเคไป เนี่ยบอกรักเพื่อนโอ้ บอกรักเพื่อนแบบรักนิดนึงนะไม่ค่อยได้รักมาก กำลังตัดภาพวิดีรถคว่ำซะแล้ว ยังไงเนี่ยเอ้ยยังไง รถเขามันยังขับแบบดูดีเลยแต่มันรถเราแบบสภาพมันกักมาก เนี่ยโอ้จะไปซื้อกระจกมองข้างใหม่แล้ว นี่ไงบอกรักเพื่อนของแท้ บอกรักเพื่อนโอ้โห โอ้ย บอกรักเพื่อนจริงๆ อ่าเนี่ยตัดมาจำกัดนี้ทีฝนตก เออไม่เอา เดี๋ยวเสียตังค์ใหม่ นี่บอกรักเพื่อน วี หนึ่งนี่บอกรักเพื่อน วี สอง โอ้ติด บอกรักเพื่อน วี สอง อันนี้เป็นสะพานนะครับเพราะเป็นลำธาร มันจะลำบาก โอ้กว่าจะตัดมานาน ลำบากลำบากเหลือเกิน เอาฝนตกแล้วนะ ไม่รู้จะได้อัดเป็น อี พี หรือเปล่าน่าจะได้อัดเป็น อี พี ดิ มาดิ ทำไมรถมันมันแบบเร่งไม่ไปโอเคไป ครับเดี๋ยวเราจะต้องเซฟไว้ตรงนี้ด้วย เพื่อ ความปลอดภัยนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปเซฟใหม่ไปอีกคันกันคันนี้ฟอนจูเอ้เป็นฟอนจูเนอร์นะครับใช่ไหมเออ เออไม่เสียงหาย โอ้เสียงดังมาก เหมือน วี หก อ่ะ มันเป็นดีเซลนะครับผมหาเป็นดีเซลไม่เจอเลยต้องเอาเครื่อง วี หก มา มันก็คล้ายๆพวกดีเซลแหละ โหเสียงดังมาก ถ้าดังไปขอรบกวนก่อน ลำบากว่ะ ล้อเดิมด้วยนะ ใส่ล้อแบบล้อธรรมดาด้วยลำบากมาก โอ้น้ำกระเด็น พูดเป็นล้อเอียด เนี่ยจุดตรงเนี้ยมันต้องระวังพิเศษเลยเว้ย โอ้โหติดเน็กเลย ใช้ที่ดึงอะ ติดเน็กเลย เอ้ยเอ้ยแมว นี่ไงจุดนี้จุดหนึ่ง ไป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 เอาอะไรเนี่ยรอย รอยกระชนขึ้นแล้ว โอ้ย เนี่ยตรงนี้มันต้องจุดที่ระวังเลยพิเศษเพราะเราเป็นรถใหญ่ไง รถเล็กเนี่ยอาจจะผ่านไปได้แต่รถใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แน่ แล้วเราไปเอาฟอร์จูเนอร์มาด้วยอันนี้เนี่ยเป็นตัว แรกนะครับผมจะเป็นตัวแรก ว่าแล้วไงติดเทียว ไม่ไม่ติดไม่ไม่ไม่ออก มันติดอะไรเนี่ยนี่ก็ขับสีนะจะขับไปไงขับขับ จะขับเนี่ย โอ้ยลำบากจริงๆเด้อต้องมาใช้ อะไรอย่างนี้โอ้ยเอาแล้วไม่ได้ดูเลยตาเหลือกมองมองไม่เป็น โอเคมา ไม่รู้ว่าจะได้ตัดเป็น อี พี หรือเปล่านะ สองเฮดก่อน นะครับสองมัน เมื่อกี้ก็เป็นจุดความ นายวีโก้ความ ทำไมมันไม่มีอินเตอร์วะมันก็ต้องมีอินเตอร์อ้าวฝากระโปรงต้องซื้อใหม่อ่ะ รถเขารถเขาเราไม่สุด ยังไงทางรับเพื่อนรับความเลยโอ้ตรงนี้ ไปไปต่อไปต่อกัน โอ้ยโอ้ยโอ้โหรถเขาเราไม่สน ทางรับเพื่อนชัดๆ โอ้เดี๋ยวมาดู first person บ้างว่าเป็นไงโอ้โอ้โอ้ first person จะมึนแน่เลยวะ ไงครับอย่างนี้บ้างเออ อันนี้ไม่ได้แสดงเกิดมาที่มาเป็นภาพแบบ มุมมอง first person ไม่ใช่ first person เป็นมุมมองแบบโอ้ยจะตกน้ำ เงา อันนี้ก็เป็นเป็นลำธารรักเพื่อนนะครับลำธารรักเพื่อนจะไปได้เปล่า เสีย โอ้เสียวก่อน ไม่เสียว ลำธารรักเพื่อนนะครับ คราวนี้ก็ต้องดึงนั่นแหละเพราะว่าลำธารรักเพื่อนมันไม่นี่มันไม่ดี โอเคก็จะมีเสียงรบกวนของมันมีเสียงรบกวนเปล่าวะเราต้องดูการตัดต่อคลิปอีกทีนะถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยลงหน้า นะครับ นี่ไงบอกรักเพื่อน บอกรักเพื่อน วี หนึ่งก็ไม่ค่อยจะดีหรอกแต่ถ้าเป็น วี สองนี่ลำบากนะ ยังไงบอกรักเพื่อน วี สอง โอ้โห รักเพื่อน วี สอง วี สองมา ผ่านมาตรงนี้ฝนตกเออแต่ไม่อยู่ตรงนั้นไม่ตกอ่ะ เอ้ย เอ้ย วี สองนี้จะตกวะเนี่ยเอ้ยโอเคถึงแล้ว ไป เราไปตรงนี้แล้วก็สิ่งที่เราจะทำมันเป็นประจำคือ checkpoint แล้วไปทำกัน ซึ่ง เอ้ยทำไมเสียงเสียงเดี๋ยวเปลี่ยนเสียงก่อนทำไมเสียงแปลกๆแล้วคือตอนนี้เนี่ยรถเขาไปกันหมดแล้วนะครับเหลือแค่เราคนเดียวไม่ใช่รถเราอะรถใครไม่รู้ เอาสามพันวีหกเดี๋ยวครับตัดภาพไปแล้วกัน โอเคเราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวจะไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ปาเจโร่เอาเพราะ วี หก นี่จะเป็นตัวเก่า ตอนนี้เราตัวใหม่นะครับมันไม่มี วี หกไม่รู้มันก็ชี้แหละ โอ้ คล้ายๆพวกคล้ายๆคันนั้นเลย บี ที อาร์ สิบ แล้วก็ไอ้นั่น โอ้เปิดมาบอกแล้วกันชน ปาเจโร่จะไปได้เปล่านี่ไงกันชนไปหนึ่งละ โอ้เราเบี้ยวเราเบี้ยวโอ้โห นี่เราก็ตัดแบบรวดเร็วมากเลยครับเพื่อ มันจะได้ไม่ต้องช้านะครับ ไอ้ปาเจโร่ตัวครบรอบหกสิบปีนะครับของมิซู โอ้ย ซิ่งมาก ก็คิดอยู่ครับว่าจะไปช่วยเด็กดีไหมหรือว่าจะพอแค่นี้ ครับแต่ค่อยรอบหน้าแล้วกันเพราะรอบนี้เห็นมีคนเข้าไปช่วยแล้ว ครับ โอ้โอ้โอ้ รถบางคันแล้วก็ฟิตไม่ค่อยจะดีด้วย ขามาขากลับแม่ก็ลำบากนะ ขากลับผมจะไม่ถ่ายหรอกเพราะว่าขากลับมันใช้ลำบาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าแล้วความขับแรงเกิน ตัดใหม่ตัดใหม่เมื่อกี้ความนะครับโอเคแล้วก็ได้กลับเหมือนเดิม เมื่อกี้แบบรีบเกินลงรีบ นี่ได้กลับสภาพเหมือนเดิมได้ไม่งั้นนี่ เลย นี่ไงลำธารรับเพื่อนรักเพื่อนหรือรับอะไร นะครับข้อเสียสำหรับรถที่มันเป็นรถพวก รถกระชนหน้าธรรมดาธรรมดา โอ้โหบ่อรักเพื่อนมีหนึ่ง โอ้ย เอ้ยจะเป็นเหมือนไอ้พวกนั้นอีกแล้ว รถล้มรถคว่ำ โอ้ยกระชนก็หน้าก็ไปเลยกระชนหน้า เอ้ยต้องไปเร็วๆเดี๋ยวมันจะช้าเอา บ่อรักเพื่อนมีสอง โอ้โอ้โห นี่เรียกว่ารถเก๋งนี่เครื่องดับแน่เลย เอ้ยนั่นไงว่าอีกแล้ววันอีกแล้วทำไมโชคชะตามันไม่ค่อยชอบพวกรถมารถรถไอ้นี่วะ เอ้ยทำไมมันอัดไปไม่ได้วะ เอาประตูหลุดอีกโอ๊ยบากเยอะโอเคแล้วก็มาถึงเลยนะครับเราตัดภาพเร็วมาก มีกองไฟก็จะมีเจ้า คันนี้นะครับคาริเบียนสอง บี ที เอส สิบสามรถผมเองวีโก้สี่ฟอร์จูเนอร์ห้า เจ้าคาริเบียนมันจะถ่ายตอนมานะหกก็เป็นปาเจโร่เจ็ดก็เจ้าปาเจโร่เหมือนกัน โอเคนะครับเราขอ พักกันแค่นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอ้ยอย่างนี้แต่ดูมุมวิวแบบวิวภาพสูง มีภาพสูง จะบินแมวไกลๆเลยมีภาพสูงแมป โอเค โอเคนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย